เรื่องย่อละคร รอยรักรอยบาป รุ้งล่อให้หนูยิ้มตามออกมา แล้วสั่งให้คมข่มขืนหนูยิ้ม ด้านหนูยิ้มก็กรีดร้องอย่างหนักจากความกลัว จนกล้าได้ยินเลยออกมาตามหาจนเจอเข้า กล้าก็จัดการกับคมจนหนีกระเจิงไป ส่วนหนูยิ้มสลบอยู่ กล้าก็อุ้มหนูยิ้มขึ้นมาบนเรือน คุณหญิงระย้าเจอเข้าก็เลยเข้าใจผิดคิดว่ากล้าล่วงเกินหนูยิ้ม เลยเข้าไปทุบตีกล้า ถึงขั้นจะเอามีดแทง โชคดีที่หนูยิ้มได้สติ ฟื้นขึ้นมาห้ามได้ทัน หนูยิ้มเลยบอกว่าคนที่ทำคือรุ้ง ด้านรุ้งกลัวความผิดคิดจะหนี คุณหญิงระย้าแค้นมากเลยปลอมตัวออกตามล่ารุ้ง หนูยิ้มสะกดรอยตามแม่แล้วก็ได้เห็นภาพที่แม่ตีรุ้งจนสลบ แล้วลากตัวมาทิ้งลงคลอง หนูยิ้มตกใจสุดขีด คุณหญิงระย้าพยายามอธิบายให้หนูยิ้มฟังว่าสิ่งที่ทำไปเพราะรักหนูยิ้มมาก ใครมาทำลูกแม่เจ็บ ก็จะเจ็บยิ่งกว่า ส่วนพระยาวิสุทธิ์ยื่นมือเข้าไปช่วยแก้วที่ล้มอยู่ แก้วไม่สนใจ พระยาวิสุทธิ์ขอโอกาสให้ได้ทำหน้าที่พ่อหน่อย ยิ่งทำให้แก้วรู้สึกแย่ ตั้งแต่เกิดมา พระยาวิสุทธิ์ก็ไม่เคยใส่ใจ หรือแสดงตัวว่าเป็นพ่อของเธอเลย แต่ตอนนี้จะมาเรียกร้องหาความเป็นพ่อ ทำให้พระยาวิสุทธิ์ยืนหน้าชา สำนึกผิดกับสิ่งที่เขาทำไว้ในอดีต ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ